วันนี้เราก็จะมาทำชานมนะคะไต้หวันให้ ชมกันนะคะว่าวิธีการทำเราทำกันยังไงนะคะเริ่มต้นที่ส่วนผสมก็จะมีชาใบชาเนาะใบชาจากดอยอ่างขางนะคะใช้วันนี้จะทำในสเกลหนึ่งร้อยแก้วก็คือถุงหนึ่งมันห้าร้อยกรัมนะคะก็สองถุงก็เป็นหนึ่งกิโลเนาะแล้วก็เป็นนมข้นนะคะสองกิโลสองถุงเนาะแล้วก็เป็นนมข้นจืด อันนี้หนึ่งหนึ่งลิตรนะสองสองกล่องแล้วก็เป็นนมจืดเมจินะคะห้าลิตร จำนวนสองแกลลอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะเราก็ ต้มน้ำนะคะประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ลิตรนะคะ ต้มจนเดือดเลยค่ะ ค่ะหลังจากน้ำเดือดนะคะเราก็เอาใบชามาใส่ที่กองเนาะหรือว่าศัพท์ชาวบ้านจะเรียกว่าถุงเท้านะคะใส่ ใส่ไว้แล้วก็ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของถุงเนาะแล้วเราก็ค่อยๆเทน้ำร้อนที่เดือดแล้วนะคะ เข้าไปในถุงกรองชาแล้วมันก็จะให้ชาออกมาเป็นสีแบบนี้อ่ะมันจะออกเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นชาแดงอ่ะสีมันจะเข้มกว่านี้เนี่ยอันนี้มันจะแบบเหมือนคล้ายๆน้ำลำไยนะ สีประมาณน้ำลำไยอะไรประมาณนี้แหละนะคะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเนาะก็คือ จนเทไปสักประมาณเท่าไหร่ เราประมาณสักห้ารอบสิบรอบ ประมาณนั้นห้าถึงสิบรอบนะเอาที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันแบบ มันทำให้ชานั้น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะออกสีได้เต็มที่แล้วเนอะแล้วเราก็เปลี่ยนอะค่ะเปลี่ยน เทผงชาออก เอ่อเทใบชาออกนะอันนี้จะใช้เป็นใบชานะคะไม่ได้ใช้เป็นผงเนาะ แล้วเมื่อเราคิดว่าชาได้ผ่านน้ำมาอย่างเต็มที่แล้วอ่ะเราก็จะเป็นไงคะเอาใบชาออกนะคะแล้วก็เปลี่ยนใบชาใหม่ วิธีการก็คือบีบพยายามบีบน้ำให้มันออกไปมากสุดเนาะ คือดูตั้งใจบีบมา <laughs> ตอนนี้คืออุณหภูมิ ภายนอกคือประมาณสามสิบเก้าองศาคือร้อนมาก ชา ชาที่ร้อนก็ยัง ก็ยังร้อนไม่เท่าที่เราร้อนอยู่ตอนนี้นะคะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนร้อนจริงๆค่ะแล้วก็เติมชาใหม่เข้าไปอ่ะเติมยัง <laughs> อันนี้ล้างนิดนึงนะอ่าโอเคแล้วก็เติมชาใหม่นะคะ เติมไปประมาณนั่นแหละ หนึ่งในสามของถุงเนาะหรือแล้วแต่นะใครแบบว่ามันหนักเกินก็อาจจะใช้แค่แบบทยอยใส่หนึ่งส่วนสี่อะไรเงี้ยก็ว่าไปไม่ไม่ได้ซีเรียส ขนาดนั้น แล้วก็เหมือนเดิมนะคะตักน้ำร้อนในหม้อ เท ใส่ลงไปในถุงกรองชาค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราชงชาเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่นมข้นนะคะ หมดเลยสองถุงเนาะถุงละ สองกิโลค่ะ ก็รวมเป็นสี่กิโลเนาะแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย หมดถุง แล้วก็อย่าลืมคนด้วยนะ ก็คือไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะ ติดก้นหม้อแล้วมันก็จะไหม้นะคะ ต้องใส่แล้วรีบคนเลย เออ โอเค เลิศมากค่ะ ก็ใส่สองถุงนะคะ นะคะ เมื่อนมข้นละลายดีเรียบร้อยแล้วนะ เราลดไฟด้วยนะ อย่าลืมตอนใส่นมข้นอ่ะ ก็ใส่น้ำตาลนะคะ ครึ่งกิโลก็ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ ก็แบบไม่ต้องชั่งก็ได้ <laughs> หรือจริงๆมันปรับได้นะ คือสมมติว่าถ้าเราชิมแล้วแบบเอ้ยยังไม่หวานก็ ค่อยใส่ผสมเพิ่มไปอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ย ประมาณนี้ แต่นี้คือเป็นสูตรที่เราใช้ปกติเนาะก็ประมาณครึ่งโลนะคะ ก็จะไม่ได้หวานมากจนเกินไป แล้วก็คนให้ละลายค่ะ ตาลนะคะ เราก็จะใส่นม นมข้นจืดเนาะ ก็คือจริงๆยี่ห้ออะไรก็ได้แหละ อันนี้ใช้ของอะไรฟาลคอนได้หมด จริงๆอะไรก็ได้เนาะ เออ ใส่เพื่อให้มันมันเพิ่มเนาะนะคะ ก็ใส่สองลิตรค่ะ สองลิตรก็คือสองกล่องใหญ่เนาะ ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราใส่เลยนมข้นจืดเสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่นมสดกันนะคะ เป็นนมสดเมจิห้ากิโลสองแกลลอนเหมือนกันเนาะ ก็ใส่ ใส่เลย อันนี้เป็นสูตรแบบ healthy คือ ไม่ได้ใส่ครีมเทียมเลยนะคะ ก็ คือจริงๆวัตถุดิบก็ถือว่าแพงแหละ นิดนึง แต่ว่าเพื่อความอร่อยเราก็จะ ยอมจ่าย <laughs> เพราะเอาจริงๆคือถ้าเกิดว่าไปซื้ออ่ะ มันก็แพงกว่านี้อยู่แล้ว อันนี้มันเฉลี่ยประมาณแก้วหนึ่งก็ไม่เกินสิบบาทหรอกเนาะ หมดนี่วัตถุดิบก็ประมาณเท่าไหร่ ห้า เจ็ดแปดร้อยมั้งประมาณนั้นอ่ะ เออ เนาะ ก็พยายามซื้อผงเอาใบชาตอนประมาณว่ามันลดราคาอยู่ ไม่ลดเราก็ยังไม่กดซื้อนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูสีชานมกันเนาะ โอ้โห ฟองนมเยอะมาก <laughs> เพราะเมื่อกี้เพราะว่าเมื่อกี้เทแบบ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้ฟองออกเหมือนกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หาย
เออ เดี๋ยวมันก็จะหายไปนะคะ คือสีเนี่ยมันก็จะข้น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เข้ม อัตราส่วนเนี้ยมันจะเข้มกว่าที่เราไปซื้อ กินแบบร้านยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ย เออ ใครเคยกินของเราก็จะรู้ว่าแบบอร่อยกว่า
อือฮึ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาไปลองทำดูเนาะ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะเก็บไว้กินเองใช่ไหม ก็รอให้มันเย็นเนาะ ถ้ารอให้มันเย็นก็คือจะใช้เวลาประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงประมาณนั้นเลย ก็คือรอให้มันเย็นนิดนึงแบบเย็นตัว เพราะว่าไม่งั้นมันร้อน คือมันร้อนจริงเนาะ ก็ค่อยกรอกใส่ขวดนะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็น ก็จะเก็บไว้ทานได้แบบหลายวันอยู่ จริงๆ จริงๆ อายุมันก็ประมาณ อายุของนมสดแหละ ว่าแบบเออนมสดมันอยู่ได้กี่วันนะ ก็อยู่ได้ประมาณนั้น แต่ว่าเราต้องแช่มันไว้ในตู้เย็นนะ คือที่อุณหภูมิแบบ ถึงอะ ความเย็นถึงนะคะ ไม่นั้นมันก็จะเสียง่ายค่ะ ก็ จบแล้วนะคะ